อ่ะ เราจะมาสัมภาษณ์เท่าแก่นี่แหละ เนี่ยครับเมื่อวานไปทำอะไรมา เมื่อวานทำอะไรกับแซมมา
อะไร
เมื่อวานอ่ะแซมไม่พูดอะไรด้วยเลยเหรอ
อะไร
ไม่รู้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไปกับเท่าแก่กัน โอ้ เท่าแก่ตินนี่ ไปคุยไปว่าอะไรแซมไม่รู้ครับแซมวิ่งกลับไปถึงบ้านไม่พูดคุยเลย เขาไปดำอยู่แถวไหนไม่รู้ครับเดี๋ยว เราขึ้นไปเลย ให้เต็มนี่ก่อน ตาโอไม่อยู่นะ เซตินขับเองเลยครับ เราก็ไม่ได้มาเยี่ยมเยือนโทนหนึ่งนานแล้ว ก็เลยไม่รู้ เหตุการณ์ไปยังไงมายังไงครับส่วนแซมวิ่งเขาจะมาประจำ มาเล่นกับจานออสอยู่เรื่อย เดี๋ยวต้องไปสอบถามแล้วแหละ เขาหยอกอะไร แซมวิ่งครับ กลับไปบ้านไม่คุยด้วยเลย <laughs> ไปดำที่ไหนไม่รู้ครับเร็วมาก วันนี้เสตินอยู่บ้านทั้งวันมั้งไม่ได้ไปไหนครับ น่าจะไม่ได้ไปดูซุปเปอร์เกรส คันนี้เสียตินก็ขายนะ คันนี้ใครได้ไปนี่สุดยอดครับ เครื่องปั๊มดีหมดเลยเดี๋ยวไปด้วย เฮ้ย ไปด้วยไปด้วย โอ้ เขาให้ขึ้นอยู่แล้วครับ เพราะว่า เราไม่มีอะไรกัน <laughs>
ครับอยู่สายโทรหนึ่งสายโทรหนึ่ง
โอ้ สวัสดีครับเท่าแก่สวัสดี
ครับ ครับ
สวัสดีครับกำลังคุยธุระอยู่
ใช่ครับ
แม่เท่าแก่ก็ขับเอง
ครับ อ๋อ อ๋อครับครับครับ อยู่อยู่ครับอยู่อยู่ถ้าถ้าโทรช้ากว่านี้อาจจะไม่อยู่ <laughs> ไม่ถ้ามาช้ากว่านี้อาจจะไม่อยู่ ครับ ครับครับ ครับครับ
แขกเยอะครับ เฮ้ยเมื่อวานว่าอะไรเซมอยู่
ฮะ
เมื่อวานว่าอะไรเซมอยู่
เมื่อวานหยอกไอ้เซม
บอยหยอกไอเซมบ่
เออ
ว่าไง
ไอ้เซม เอ็งไม่ต้องมาถ่ายแล้วนะ
เออ
ไอ้เซมบอก มันก็เดินมาใช่ไหม
เออ
สาระเหรอพี่
เออ
เออสาระ
อืม
เดินหงอย
<laughs> เออ ง้อยเลยป่ะ
เดินหงอยไปนั่งเงียบเลย
เออ แต่ว่าเมื่อวานกลับถึงบ้านไม่ไม่คุยกับใครเลยเหรอ
บอก
เออเครียด
โอ
โอ้้ยตายแล้ว
ตายตายตาย
ตายแล้วครับเสีย
คุยหยอกจะซื้อ
เสียตินหยอกครับ
คุยกับพี่มิมพี่มิมก็อยู่ตรงนั้นแหละ หัวเราะเอ๊ะเอ๊ะอยู่
เสียตินเขาใจดีครับไม่มีอะไรนะ
ก็เลยไปบอกเลยไปประโลมมันอ่ะเอ
เขาหยอกเล่นเฉยๆเอ้อไปปลอมมันอีก
ย พี่พูดเล่น
อ๋อมีการปลอมอีก
เออ ก็มานั่งเงียบเลยเนาะ
เออ
มันไปนั่งอยู่คนเดียวเลย
โอ้จริงจังเลยแซมอะ
ผมน้อยใจพี่อ่ะ
<laughs> น้อยใจเลยวะ
เออผมน้อยใจเนาะ
อืม
นั่งเงียบเลย
เออ โอ้ย เด็กนะ
คุยโยกไปงั้นแหละใครมาถ่ายก็มาถ่ายได้หมดเลย
ว่า
เราไม่ได้ห้ามอะไรหรอก
เออ ใครมาไทยก็มาได้หมดครับเสียตินบ้านเสียตินครับโทรหนึ่ง
อืม แต่เราก็คุยโยกโยกไปงั้นแหละ แต่มัน จริงจังเนาะ
<laughs> มันจริงจัง เด็กน้อยเนาะมัน โอ้ไม่น้อยแล้วอายุเยอะแล้วเนาะ
อืม
อุ้ยสงสัยจะโดนสองสามคนรุมมั้ง
<laughs> วันนี้ไปไหนไม่เห็นมาเลย
เดี๋ยวมายังไม่ตื่นเลย
บอก
ครับ
ไม่คุยกับใครเลย
ไม่คุยเลยถึงบ้าน อาบน้ำเสร็จเข้านอนเลยไหม
บอก
ปกติเขาจะคุยกับพ่อกับแม่อันนี้ไม่คุยเลยโอ้ เออเป็นอะไรวะ
โอ้นี่นี่มาถามใช่ไหมนี่
เอออันนี้เลยมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะแบ้บโทรหนึ่ง
โอ
<laughs> หยอกครับเรามาเล่นเฉยๆพอดีเสียมิมพูดให้ฟัง กี่เที่ยว
เสร็จแล้วนี่
อ๋อเสร็จแล้วครับสุดท้าย
ที่ไม่พูดให้ฟังว่าไง
มิมพูดฟังว่าโอ้เมื่อวานแซมเจอจัดหนักเลยนะ <laughs> เสียตินว่าไม่ให้ถ่ายอย่ามาถ่ายนะขโมยซีนหมดแล้วอีก <laughs> อ่ะซุปเปอร์เกตจบยังใกล้ยัง
ยังเลยรอรอพื้น
รอพื้นอยู่
รอพื้นเหล็ก น่าจะ วันพฤหัสมั้งมาถึง ไม่รู้ทันหรือเปล่านะ
ทันไหม
ไม่แน่ใจ
ที่ยี่สิบหก โอ้ที่ตรงนี้เองบ่
โอ้เขาโบกเมื่อกี้อ่ะ
อ๋อนี่โบก
เออ
อุ้ยเที่ยวเท่าไหร่นี่
หกร้อย
เที่ยวละหกร้อยครับสั่งได้
วิ่งไปบ้านเนาะ
เออ โอ้ยหาที่ไหนได้เนาะ
แต่ผมว่าถูกเลย
มันต้องมันต้องเจ็ดร้อยบ่
บ้านเราอ่ะ อืมต้องเจ็ดแปดร้อยหนึ่ง
เจ็ดแปดร้อย
คนชัยแปดร้อยหนึ่ง
ไม่พูดถึงเราสต็อกมันสองต่อได้เนาะต้องคิดเพิ่มเนาะ
อืมแต่มันไม่ได้วิ่งไกลเนาะ
เอออันนี้วิ่งใกล้ๆประมาณ
วิ่งไกล
กิโลนิด
เราไม่ได้วิ่งไกลมันวิ่งได้
ๆหนึ่งกิโลนิดๆเฮ้ย สีประคนชัยมันขุดตรงนี้บ่
อืม
ได้ได้เข้าไปดู
ไม่ได้เข้าไป
ไม่กล้าหรอกของสจเว้ย
วันนี้ไม่ได้ไปหาหัวหน้าโจ้ยป่ะ
ไปมาแล้ว
ฮะ
ไปมาแล้ว
ไปมาแล้ว
อืม อู้งานอลังการงานสร้างเลย
นี่
เป็นพันเที่ยวเลย
จริงป่ะ
เออแบบ
โอ้
ดินมันสไลด์แล้วก็ถม กบ คลองแล้วก็กบไอ้ที่มันมันพังอีกเนอะ
อืม
เป็นพันเที่ยว
โอ้
งานงานงานช้างเลย
ไปเลยวิ่งกี่คัน
สี่คัน
สี่คัน
เสียเนตร
กลมๆเลยทีนี้
โอ้ยเสียเนตรกลมๆเลย รับ
ไอ้ว่าวิ่งวิ่งยากไม่ใช่นี่
รับคุณ โอ้ยาก
ฮะ
ยาก
ยากไหม
วิ่งอืมมัน สุดยอด
มันเนืดป่ะ
มันหนืดแล้วก็เทดินแถวนั้นเนาะมันน่วมแล้วไปยากมายาก
อืม
ต้องใส่แค่สามสี่บุงกีเนี่ยแหละสามบุงกีกว่า โอ้นี่วิ่งไกลเลยนี่ สองกิโลเลยนี่
นี่นะ
ประมาณสองกิโลละ
ดำ Green ยังไม่ลงงานหรอ
ยังไม่มีงานเนาะ
ตอนไหนจะลงนี่
ไม่มี
ไม่มีป่ะ
ปีปีนี้ไม่มีครับปีนี้เราซื้อมาจอดไว้เฉย <laughs> นี่ครับทาง สิบล้อวิ่งตรงนี้เลย ครับถึงแล้วครับสถานที่ ตรงนี้เป็นที่สับยูคาว โอ้ซื้อเครื่องสับมาเลยเลย
ตุ้มก็เคยมาถ่ายใช่ป่ะตรงเนี้ย
เคยมานี่ขุดลูกรังตรงนี้ไม่ใช่ป่ะ
อ่า
มาเนี่ยตรงนี้แหละ
ยังสวยเลยเนาะ
เออ อู้ลูกรังสวยเลยครับตรงนี้ อุ้ย
เอ๊ะ
ทำไมมันอย่างนั้นล่ะ
มันไออันนั้นมันหลวมไหม
อะไร
ไอสลัก น็อตเบอร์สิบสองที่ไปชนกับ
อ๋อไปชนกับเฟื่องป่ะอ๋อ
ช็อคเบรกอ่ะเออ
ไอช็อคเบรก
มันสึกอ่ะยิงปุ๊บมันโยกได้นิดหน่อยเนี่ย
อ๋อ เออ
นั่นแหละ
ต้องไปเชื่อมให้มันแน่นไหมวะ
นั่นแหละ
อ๋อมันกินได้มัน เอาอีกเที่ยวนึงเขาบอกเอาเที่ยวนึง <laughs> โอ้ อ้าวเอาอีกเที่ยวนึง
อันนี้ซ้อนลูกจ้า ยกที่มารถมาได้ ติดรถอัตรา
ติดมารถหมายถึงว่าอีกเที่ยวหนึ่ง
อ๋อเนี่ยวันบาทเลยเนาะ ยาในซอนตะกะตัวฟองด้วยตะที่รถติด
โอ้วันนี้เถ้าแก่รับได้เลย สี่ห้าเที่ยว เที่ยวละหกร้อย
ห้าเที่ยวโอ้สามพันเนาะเนาะ
ห้าเที่ยว <laughs> โอ้ทำงานไม่ถึงไม่ถึงชั่วโมงครับสามพัน
เงาะเงาะ
โอ้ หากินง่ายแท้ นี่ครับตรงนี้ลูกรัง
นี่วะ
สวยเลย
นี่เนาะ
เออใส่ตรงนี้แหละเออ
นี่จะลูกรังเลย
อู้ลูกรังสุดยอดเลย อ่ะใส่ตรงนี้แหละครึ่ง สามพันเนาะๆครับ น้ำมันแมคโครกับอ่าหกล้อก็ประมาณไม่ถึงนอกห้าร้อยถึงไหมไม่ถึงเนาะ
ถึงรอบ
โอ้ เต็มเต็มครับ นี่แหละมีที่สต็อกลูกรังเป็นงี้เลย
ลูกรังนั้นก็ไม่ได้เอามาไกลด้วยนั่น
หลังบ้าน
เออ เอาจากโบราณ
มาจากหลังบ้านครับ ก็ประมาณ ห้าร้อยเมตรไหม
อืมประมาณนั้นแหละ
เนาะ
จากรถดำแปดสิบบาท
จ้างรถแปดสิบบาท เอามาขายอีก หกร้อยโอ้กำไรเห็นเห็น อ่ะเอาอีกเที่ยวหนึ่งครับ อ่ะฟุกเลยครับ เสี่ยตินฟลุกเลย อีกหนึ่งเที่ยว เขาล้างรถ โอเคเลยครับเสี่ยตินเขาทำ รถได้สุดยอดมาก เปลี่ยนเอวด้วยคันนี้ จัดเอวใหม่ เตรียมโรงงานหลวงครับ ทีมงานโทรหนึ่ง คันนี้ก็ขายครับ เจ็ดสิบทำฟรีเอาทำสีให้ด้วย ใครต้องการก็มาเลยครับสั่งสีเลย จะเอาสีแบบไหน ก็จัดให้ จะเอาลายแบบไหนครับ สมบัติพ่อตาขาย ดินประกาศขายแล้ว เจ็ดสิบใครจะมาซื้อก็ สอบถามมาได้ครับ ทำสีให้ใหม่ ตกแต่งให้ใหม่เลยครับ เครื่องดีปั๊มยังอยู่ดีครับแรง แรงทะลุนรก ใครสนใจก็สอบถามมาได้ครับ ทำสีให้ใหม่ตกแต่งใหม่หมด ขายบอกว่ารถ รถร่วมเยอะแล้วไม่อยากเอารถบริษัทไว้เยอะ เดี๋ยวรถร่วมจะ ไม่ค่อยได้เที่ยวกันครับนี่แหละความคิดของเถ้าแก่ที่ ใช้ได้เลยครับโอ้รถใครมาอย่าง อาจารย์น็อตขับคันใหญ่แล้ว ดูแล้ว มันยังไงยังไงไม่รู้ <laughs> ตัวเล็กขับคันใหญ่ครับ พอแล้วหรือพี่ อ่าเรียบร้อยครับ จอดไว้ตรงนี้ก่อน สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ มาเยี่ยมเยียนโทนหนึ่ง บ๊ายบายครับสวัสดีครับ